เปิดโพสต์ล่าสุด เพลงชนม์ทิดา หลัง เอ๋ชนม์สวัสดิ์ จากไปไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ เปิดโพสต์ล่าสุด เพลงชนม์ทิดา หลัง เอ๋ชนม์สวัสดิ์ จากไปไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ หลังจากที่เอ๋ชนม์สวัสดิ์นักธุรกิจและนักการเมืองชื่อดังการจากไปหลังเกิดอาการหมดสติขณะซ้อมแข่ง รถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จนถูกหามส่งโรงพยาบาลและเกิดความการจากไป ลงสตอรี่อะไรไม่คิดว่านี่จะเป็นเพลงสุดท้ายที่ให้พ่อนับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าหลังจากที่เอ๋ชนม์สวัสดิ์ นักธุรกิจและนักการเมืองชื่อดังการจากไปหลังเกิดอาการหมดสติขณะซ้อมแข่งรถยนต์ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล เซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์จนถูกหามส่งโรงพยาบาลและเกิดความสูญเสียยอในเวลาต่อมาพร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ระบุว่า I never knew this would be our last song when I made this present for you on your birthday CHONSAWAT 28 If I could get another chance another walk another dance with him I'd play a song that would never ever end หนูไม่เคยรู้เลยว่าเพลงที่หนู ทำเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อจะเป็นเพลงสุดท้ายของเรา ถ้าหนูมีโอกาสอีกครั้งได้เดินด้วยกันอีกครั้ง ได้เต้นกับพ่ออีกครั้งหนูจะร้องเพลงที่ไม่มีสิ้นสุดหนูอยากเต้นกับคุณพ่ออีกครั้งนะคะโดยกำหนดการพิธีรดน้ำ เอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 เวลา 16 นาฬิกาและเวลา 19 นาฬิกา สวดพระอภิธรรมที่บ้านขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2566 งดสวดเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพวันจันทร์ที่ 3 ถึง 8 เมษายน 2566 เวลา 19 นาฬิกาสวดพระอภิธรรม โดยหลังจากวันที่ 8 เมษายน 2566 จะเปิดสวดทุกวันอังคารจนกว่าจะมีกำหนด